ลองนึกภาพว่าถ้ามีแผนที่ชี้บอกวิธีให้คุณออกจากตรงนี้ที่คุณอยู่ ไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ร่ำรวยที่สุด ประสบความสำเร็จที่สุด และน่าทึ่งที่สุด อย่างที่ไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลย ลองนึกภาพว่าแผนที่ที่ว่านี้จะทำให้คุณเห็นทุกย่างก้าวของการเดินทางไปสู่ชีวิตเช่นนั้น และคุณจะได้ตระหนักถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเอง วิธีหาหนทางข้ามอุปสรรคทั้งมวล วิธีเอาชนะสิ่งท้าทายทั้งหลาย วิธีต่อสู้เพื่อโอกาสที่จะเกิดขึ้น รวมทั้งตระหนักถึงศักยภาพ และคุณลักษณะอันทรงพลังทุกประการที่คุณมีอยู่แล้ว ซึ่งจำเป็นต่อชัยชนะที่จะได้จากการเดินทางของคุณ คุณกำลังถือแผนที่ที่ว่านั้นอยู่ในมือแล้วครับ นี่คือแผนที่ชีวิตของคุณ เป็นแผนที่ไปสู่ความยิ่งยงและชัยชนะ บุคคลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดที่มีอยู่ในโลก เขาจะมาช่วยแบ่งปันเรื่องการเดินทางที่ดูไม่น่าเชื่อ และแน่นอนมันจะเป็นความเป็นไปได้สำหรับคุณ และพวกเขาเหล่านี้จะมาเปิดเผยว่า เราแต่ละคนเกิดมาพร้อมทุกสิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิต ตามความฝันอันยิ่งใหญ่ของเรา และเปิดเผยว่าด้วยการลงมือทำต่างๆนานา เราจะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายในภารกิจของเรา เราทุกคนล้วนเกิดมาบนภารกิจ และได้พบความสุขอันยืนยาว และเปลี่ยนโลกได้จริงๆ นี่คือเหตุผลที่คุณมาอยู่บนโลกใบนี้ นี่คือบททดสอบเพื่อดูว่าภารกิจบนพื้นโลกของคุณเสร็จสิ้นหรือยัง หากคุณยังมีชีวิตอยู่ มันก็ยังไม่เสร็จสิ้นหรอก ในหนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมวิธีคิดของคนประสบความสำเร็จมาแล้ว เพราะฉะนั้นไปเรียนรู้กันเลยครับ โลกใบนี้มีทั้งความสวยงามและความทุกข์ยากเป็นของคู่กัน ทุกๆสิ่งย่อมมีด้านตรงกันข้าม มีแสงสว่างย่อมมีความมืด มีใกล้ก็ย่อมมีไกล มีขึ้นก็ย่อมมีลง มีซ้ายก็ต้องมีขวา มีร้อนก็ต้องมีเย็น มีความมั่นคงก็ต้องมีความไม่แน่นอน มีมั่งมีและความยากจน มนุษย์ทุกคนย่อมมีคุณสมบัติทั้งด้านบวกและด้านลบ และแน่นอน ทุกๆสิ่งย่อมมีสิ่งตรงกันข้ามเสมอ และโลกที่คุณปรารถนาจะเข้ามาอยู่นี่เองที่มีศักยภาพอันเท่าเทียมกัน ที่จะได้รับความปิติยินดีอันล้นเหลือ ความรักอันยิ่งใหญ่ ความท้าทายอันยิ่งยง และความทุกข์ทนอันมากล้น เป็นคุณเองที่ต้องการมาณที่นี้ และเผชิญกับการผจญภัยของการใช้ชีวิตในสถานที่ที่งดงาม แต่ทว่าแสนท้าทายนั่นเอง เพราะว่าเป็นคุณเองที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวว่าจะไม่มีความยากลำบากใด จะยิ่งใหญ่เสียจนมาหยุดยั้งคุณจากการค้นพบความเป็น hero ภายในตัวคุณได้ เป็นตัวคุณเองที่ต้องการบุกบั่นบนเส้นทางของ hero เพราะคุณคือ hero ของเรื่องนี้ เมื่อเริ่มต้นการเดินทางแบบ hero คุณไม่ได้ถูกทิ้งให้เดินทางโดยไม่มีอะไรติดตัว คุณเกิดมาพร้อมศักยภาพอันทรงพลังมหาศาล และแน่นอนมันมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วครับ ที่จะทำให้คุณตระหนักถึงความฝันของตัวเอง และเอาชนะความยากลำบากอุปสรรคที่เจออยู่ในตอนนี้ หากแต่ว่าการเกิดมาในโลกแห่งวัตถุที่จำกัดแห่งพื้นแผ่นโลกนั้น สติปัญญาและจิตสำนึกจึงจำกัดไปด้วย ซึ่งหมายความว่าคุณไม่อาจจดจำธรรมชาติอันแท้จริงของตัวเองได้อย่างแท้จริง และไม่อาจจดจำศักยภาพอันทรงพลังภายในตัวคุณ หากต้องค้นพบด้วยตัวคุณเอง มันมีเพียงการเดินทางบนเส้นทางของ hero ได้สำเร็จ และยอมให้คุณสมบัติอันสูงสุดของความเป็นมนุษย์บังเกิดขึ้นในตัวคุณ และท้ายที่สุดคุณถึงกลายเป็น hero และหลังจากนั้นจุดมุ่งหมายใหม่อย่างหนึ่งก็จะเกิดขึ้นในใจคุณ นั่นก็คือการช่วยเหลือผู้คนที่กำลังเริ่มต้นเดินทางบนเส้นทางของ hero ด้วยทุกสิ่งที่คุณค้นพบมาแล้วบนเส้นทางนั้น นั่นหมายความว่าคุณกำลังเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนที่ได้ซึมซับและรู้ถึงเรื่องราวของคุณ คนที่คุณกำลังจะพบต่อไปนี้ ผ่านการเดินทางบนเส้นทางของ hero มาแล้ว คนเหล่านี้มาจากทั่วโลก และรวมตัวกันเพื่อแบ่งปันเรื่องราวพวกเขาเหล่านี้ให้กับพวกคุณ เพื่อช่วยให้คุณได้เริ่มต้นบนเส้นทางของ hero ของตนเอง ด้วย mindset ของพวกเขา ยกตัวอย่างเช่น ลิส เมอร์เรย์ เกิดจากพ่อแม่ที่ติดยาและโตขึ้นท่ามกลางความยากจนในนครนิวยอร์ก หลังจากที่แม่ของเขาเสียชีวิตแล้วนะครับ พ่อเขาเข้าไปอยู่ในศูนย์พักพิง ตอนที่เธอยังเป็นวัยรุ่นนั้น เธอพบตัวเองว่าตัวเองไร้ที่อยู่อาศัย ลิสเนี่ยเรียนไม่จบ ต้องอาศัยช่องบันไดเป็นที่ซุกหัวนอน และแอบขโมยอาหารมาประทังชีวิต แต่ตอนนั้นเธอเองที่เกิดคิดว่า ความฝันอย่างหนึ่งก็คือการได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด 4 ปีต่อมา ลิสทำตามความฝันได้สำเร็จ และด้วยการแบ่งปันเรื่องราวของตัวเอง จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้เธอกลายเป็นนักเขียนหนังสือขายดี และกลายมาเป็นนักพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ที่ทั่วโลกต้องการฟังมากที่สุดคนหนึ่งในตอนนี้ GM ราวจากอินเดีย เติบโตมาในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในอินเดีย เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าและโทรศัพท์ ชาวบ้านที่นั่นต้องเข้าคิวเพื่อรับส่วนอาหาร แม้ว่าเขาจะสอบตกในการสอบไล่ครั้งแรกของโรงเรียนระดับประถม คุณราวก็ต้องการเข้าสู่การทำธุรกิจขนาดเล็ก เพื่อที่ว่าสักวันเขาจะได้ตั้งหลักบ้าง และมีบ้านดีๆสักหลังหนึ่ง มีเงินเยอะๆ โชคดีที่เขาคอยเปิดรับทุกโอกาสที่เข้ามา นับจากธุรกิจโรงปอซึ่งเป็นธุรกิจแรก ในที่สุด คุณราวก็ขยายธุรกิจออกไป จนทุกวันนี้อาณาจักรธุรกิจอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา เต็มไปด้วยโรงงานไฟฟ้า การพัฒนาสนามบินและทางหลวง รวมทั้งการพัฒนาชุมชนเมือง เขาไม่เคยหยุดฝันเลย แฮมิลตันจากสหรัฐอเมริกา เติบโตขึ้นในครอบครัวที่แตกแยกในรัฐฮาวาย รู้สึกแปลกแยกและถูกเลือกปฏิบัติ เขาตระหนักรู้ว่าเขาจำเป็นต้องเติบโตให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองในฐานะนักเล่นกระดานโต้คลื่น และไปในที่ที่ไม่มีนักเล่นกระดานโต้คลื่นคนไหนเคยไปมาก่อน การผจญภัยอันท้าทายยิ่งใหญ่ในผืนน้ำหลายต่อหลายครั้งทำให้เขาได้รับบาดเจ็บร้ายแรงกระดูกหักบ้างล่ะ ลงหายไปในทะเลอยู่หลายหน แต่ว่าแฮมิลตันก็ยังตระหนักถึงความฝันของตัวเองที่จะทำลายข้อจำกัดต่างๆ ในสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ และเขาก็เริ่มกลายเป็นนักเล่นกระดานโต้คลื่นยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่จะเคยพบเห็นมา เขาไม่เคยหยุดฝันเลยทีเดียว อนาตาเซีย โซอาเล จากโรมาเนีย และครอบครัวที่เพิ่งเริ่มต้นของเธอหนีมาจากโรมาเนียที่เป็นคอมมิวนิสต์ช่วงจุดสูงสุดของสงครามเย็นเพื่อหาชีวิตที่ดีกว่าเดิม เธอมาถึงลอสแองเจลิสโดยไม่มีเงิน และพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เธอทำงานวันละ 14 ชั่วโมงในร้านเสริมสวยแห่งหนึ่ง จนเมื่อเธอตระหนักรู้ว่าคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอได้ จนกว่าเธอจะเปลี่ยนสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ เธอจึงเริ่มตัดสินใจเริ่มธุรกิจของตัวเอง หลายปีต่อมา เธอประสบความสำเร็จในทันทีกับวิธีการเขียนคิ้วที่ไม่เหมือนใคร แล้วหลายปีผ่านไป ศิลปะในการเขียนคิ้วของเธอก็ขยายสาขาไปทั่วประเทศและทั่วโลก พอล ออฟาเลีย จากสหรัฐอเมริกา ระหว่างที่เขายังเป็นนักเรียนต้องต่อสู้กับอาการดิสเล็กเซีย ซึ่งเป็นความบกพร่องทางทักษะการเรียนรู้และโรคสมาธิสั้น และแม้ว่าเขาจะอ่านหนังสือไม่ได้ แต่ทั้งนี้เขาก็มีความทะเยอทะยานจะสร้างบริษัทที่ใหญ่กว่า IBM เพื่อเอาชนะความท้าทายของการอ่าน พอลได้พัฒนาทักษะของการสังเกตจนแจ่มชัด และวันหนึ่งขณะยืนเข้าแถว ทักษะที่พัฒนาขึ้นนี้ก็ทำให้พอลมองเห็นความต้องการหนึ่งอย่าง นั่นก็คือการพิมพ์และการถ่ายเอกสารในราคาถูก จากแนวคิดอันนี้ ร้านกินโกสก็เกิดขึ้น ซึ่งในที่สุดก็ได้เติบโตเป็นบริษัทถ่ายเอกสารมูลค่าเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ปีเตอร์จากแคนาดา เป็นนักฮอกกี้น้ำแข็งวัยหนุ่ม จนการปะทะอย่างรุนแรงครั้งหนึ่งเป็นผลให้เขาล้มลงนอนบนน้ำแข็ง โดยร่างกายท่อนล่างขยับเขยื้อนไม่ได้ เขาสาบานว่าถ้าเดินออกจากตรงนั้นไม่ได้ เขาจะเลิกเล่นฮอกกี้ตลอดกาล อีกชั่วโมงต่อมาเขาก็ยืนขึ้นได้ ดังที่ลั่นวาจาไว้ ปีเตอร์เก็บกระเป๋าแล้วหันเหไปเป็นนักเทนนิสมืออาชีพ แม้จะไม่ได้เป็นนักเทนนิสอันดับต้นๆ แต่ปีเตอร์ก็ยังเดินหน้าต่อไปจนกลายเป็นโค้ชเทนนิสที่ได้รับการนับถือมากที่สุดคนหนึ่งในทุกสมัย และได้สร้างบริษัทจัดการแข่งขันเทนนิสที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาร์ติน คิปจากสหรัฐอเมริกา สร้างความสำเร็จครั้งใหญ่ในฐานะผู้บริหารอุตสาหกรรมดนตรีของลอสแอนเจลิสที่อายุน้อยที่สุดคนหนึ่ง แต่ในที่สุดด้วยการเสพยาและดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป จึงนำไปสู่เรื่องตกตะลึงอย่างที่สุดในชีวิต มาร์ตินถูกยิงแม้จะสูญเสียทุกอย่างทางกายภาพ แต่เขาก็ยังเหลือภูมิปัญญา มาสตินเริ่มสร้างสิ่งใหม่ๆให้ตนเอง นับตั้งแต่นั้นมา เขาก็กลายเป็นบล็อกเกอร์และนักเขียนผู้ให้แรงบันดาลใจ โดยผ่านทางเว็บไซต์บัญชีอีเมลและ Twitter ของตน นั่นก็คือ The Daily Love ความรักประจำวัน ซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็วมาก พีท แคโรล จากสหรัฐอเมริกา ฝันถึงการทำสิ่งเดียวในชีวิตนั่นก็คือการเล่นกีฬา และมีอาชีพนักกีฬา แต่ความฝันเช่นนั้นก็ชะงัก เมื่อเขาพลาดและทำคะแนนในฟุตบอลลีกประจำชาติ ทำให้พีทงงงันว่าจะทำยังไงต่อไปดีกับทักษะความชำนาญของตัวเอง จนตระหนักได้ว่าความฝันยังคงเป็นจริงได้ แต่ด้วยวิถีที่เขาไม่ทันนึกถึง พีทกลายเป็นโค้ชฟุตบอล และแม้การเป็นโค้ชมืออาชีพนั้นมีขึ้นมีลง เขาก็ยังกลายเป็นโค้ชอเมริกันฟุตบอลที่สร้างแรงบันดาลใจมากที่สุดคนหนึ่ง และกลับมาพบกันใน EP 2 ใน playlist The Secret Hero นะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ